มาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์ลงพื้นที่อสังหาริมทรัพย์ครับที่ตั้งอยู่กับบ้านโนนกอยครับผม เทศบาลตำบลกุดประทาย อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ข้างโรงเรียนครับนี่คือโรงเรียนบ้านโนนกอยครับผมนี่ ที่ของเฮาเขามาประมาณครับ ข้างโรงเรียนกันหน่อยเขามาประมาณ ยี่สิบ เมตรครับก็จะพบอสังหาริมทรัพย์ของทีมงานทนายรัชชานนท์ เหมาะกับการสร้างบ้านแปลงเมืองเฮ็ดที่อยู่อาศัยครับที่แปลงนี้ สวยงามด้วยประการทั้งปวง ข้างๆครับผมข้างๆที่ของเฮาครับ ขึ้นบ้านสร้างสร้างสองหลังครับนี่ ที่ของเราอยู่ตรงนี้ครับ ข้างโรงเรียนเลี้ยวขวา จะพบอสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์มหาราชนี่คือแปลงนี้ทั้งหมดครับผมเป็นอสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์มหาราช ที่ดิน เก้าสิบสาม ตารางวาครับในแปลงนี้ เดี๋ยวเราจะมาพัฒนา อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับอสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ